วิเคราะห์หุ้น TTB น่าซื้อเก็บเพื่อปันผลหรือไม่ สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ ช่องหุ้นปันผล วันนี้เราจะไปวิเคราะห์หุ้น TTB กันครับ คลิปนี้ผมจะเล่าให้ครบทุกมุมตั้งแต่การแนะนำบริษัท งบการเงินล่าสุด เงินปันผล วิเคราะห์ทางเทคนิค ความน่าสนใจ ความเสี่ยง และสุดท้ายจะมีการสรุปภาพรวมให้ฟังครับ TTB หรือชื่อเต็มว่า ธนาคารทหารไทยธนชาตจำกัด มหาชน TTB เกิดขึ้นจากการควบรวมระหว่าง ธนาคารทหารไทยกับ ธนาคารธนชาต ตั้งแต่ปี 2564 ทำให้ขึ้นมาเป็นหนึ่งในธนาคารพาณิชย์ ขนาดใหญ่ของไทย มีสินทรัพย์รวมมากกว่าล้านล้านบาท ธุรกิจหลักของ TTB คือให้บริการทางการเงินครบวงจร ไม่ว่าจะเป็น สินเชื่อบ้าน สินเชื่อรถยนต์ สินเชื่อส่วนบุคคล บริการบัตรเครดิต ไปจนถึงการให้บริการกับลูกค้าองค์กร และ SME งบการเงิน TTB ไตรมาส 2 ปี 2568 มีกำไรสุทธิ 5,004 ล้านบาท ลดลง 7%เทียบกับปีก่อน และลดลงเล็กน้อย จากไตรมาสแรก ทำให้ครึ่งปีแรก กำไรรวมอยู่ที่ 10,100 ล้านบาท รายได้ดอกเบี้ยสุทธิอยู่ที่ 12,742 ล้านบาท ลดลงเล็กน้อย เพราะดอกเบี้ยรับต่ำลง แต่รายได้ที่ไม่ใช่ดอกเบี้ยโตขึ้นกว่า 14%จากค่าธรรมเนียม และการลงทุนมาช่วยพยุงกำไร คุณภาพสินทรัพย์ยังแข็งแรง NPL อยู่ที่ 2.73%และ Coverage 150%ขณะที่เงินอัตราส่วน เงินกองทุนต่อสินทรัพย์สูงถึง 20%ส่วนการประเมินมูลค่าหุ้น TTB ตอนนี้เทรดอยู่ที่ PE ประมาณ 9 เท่า ถือว่าต่ำกว่าค่าเฉลี่ย กลุ่มธนาคารขนาดใหญ่เล็กน้อย จัดว่ายังมีความน่าสนใจสำหรับนักลงทุนที่มองหาหุ้นปันผลและมั่นคง เงินปันผล ครึ่งปีแรก 2568 จ่ายปันผล 2 สตางค์ต่อหุ้น ถ้าคิดเป็นอัตราผลตอบแทน ราคาหุ้น TTB ตอนนี้ประมาณ1บาท87 สตางค์ ยิวย้อนหลังอยู่ที่ 6.8%ถึง 7%วิเคราะห์ทางเทคนิคจากกราฟล่าสุด หุ้น TTB ตอนนี้อยู่ที่ประมาณ1บาท87 สตางค์ เคลื่อนไหวในกรอบ 1.75 ถึง 2.02 บาท แนวรับสำคัญ 1.75 ถึง 1.80 บาท แนวต้านสำคัญ 2.00 ถึง 2.02 บาท ตัวชี้วัดทางเทคนิคอย่าง MA 50 MA 200 และ RSI MACD ชี้ว่าแนวโน้มระยะสั้นถึงกลางยังไม่ชัดเจน อาจ sideway หรืออ่อนตัวเล็กน้อย จุดน่าสนใจ ถ้าหุ้นผ่านแนวต้าน 2 บาท พร้อม volume หนา อาจมีแรงซื้อกลับ สัญญาณเตือน ถ้าหลุดแนวรับ 1 บาท 75 สตางค์ ลงไปแรง อาจลงต่อถึง 1 บาท 70 สตางค์ ความน่าสนใจของ TTB 1. ปันผลสูง Dividend Yield ประมาณ 6.8 ถึง 7% 2. Valuation ถูก PE ปัจจุบัน 9 เท่า ต่ำกว่ากลุ่มธนาคารใหญ่ 3. คุณภาพสินทรัพย์ดี NPL อยู่ที่ 2.73%และ Coverage Ratio 150% 4. เงินกองทุนแข็งแรง CAR 20% 5. รายได้ค่าธรรมเนียมโต Non-Interest Income โต 14%เมื่อเทียบปีก่อน ช่วยชดเชยดอกเบี้ยลดลง 6. โครงการซื้อหุ้นคืน เพิ่มมูลค่าให้ผู้ถือหุ้น และสร้างความมั่นใจ 7. ฐานลูกค้ากว้าง ครอบคลุมทั้งรายย่อย SME และลูกค้าองค์กร ต่อไปเรามาดูความเสี่ยงของ TTB กันบ้างครับ 1. ดอกเบี้ยต่ำ รายได้ดอกเบี้ยสุทธิลดลง เมื่ออัตราดอกเบี้ยต่ำต่อเนื่อง 2. คุณภาพสินเชื่อมีโอกาสผันผวน แม้ NPL ต่ำ แต่เศรษฐกิจชะลอ หรือ SME มีปัญหา อาจทำให้สำรองเพิ่มขึ้น 3. การแข่งขันสูง จากธนาคารพาณิชย์ใหญ่ และธนาคารดิจิทัลใหม่ ทำให้มาจิ้นดอกเบี้ย และค่าธรรมเนียมถูกกด 4. ความผันผวนราคาหุ้นระยะสั้น หากไม่มีข่าวบวก หรือปัจจัยเร่ง เหตุการณ์สำคัญ หุ้นอาจ sideway หรือปรับตัวลง 5. ความเสี่ยงตลาดและเศรษฐกิจ ภาวะเศรษฐกิจ เงินเฟ้อ นโยบายการเงิน หรือปัจจัยภายนอก ที่กระทบระบบธนาคาร 6. ความเสี่ยงการลงทุนในตราสารและหุ้นคืน การลงทุนในสินทรัพย์ทางการเงิน หรือหุ้นคืน อาจกระทบสภาพคล่อง และผลตอบแทน สรุปง่ายๆครับ TTB เป็นธนาคารขนาดใหญ่ ที่กำไรมั่นคง ปันผลสูง เงินกองทุนแข็งแรง Valuation ถูก PE 9 เท่า น่าสนใจสำหรับนักลงทุนสายปันผล ความเสี่ยงมีเรื่องดอกเบี้ยต่ำ สภาพเศรษฐกิจ และการแข่งขันสูง จุดสังเกตทางเทคนิคคือ แนวรับ 1.75 ถึง 1.80 บาท แนวต้าน 2.00 ถึง 2.02 บาท และ catalyst ช่วยเร่งราคาหุ้นขึ้นได้ โดยรวม ถือเป็นหุ้นธนาคารที่เสถียร ปันผลดี มีโอกาสเติบโตระยะกลางสำหรับคนที่มองยาว ถ้าชอบการวิเคราะห์หุ้นแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากเรา แล้วถ้าอยากให้ผมทำหุ้นตัวไหนต่อ คอมเมนต์บอกไว้ใต้คลิปได้เลยครับ สวัสดีครับ